ใสสะอาดดุจดัง น้ำค้างกลางแสงเดือน เหมือนกุหลาบดอกน้อย ไร้ร่องรอยราคี แต่เธอนั้นมีใจต่อ
พ่อ ไปแล้วนะ
เออ แล้วมีเงินใช้ไหมอ่ะ
มีแล้วพ่อ เออ แล้วก็กาแฟอะอย่ากินเยอะนะ พ่อ นี่พ่อจะสร้างบ่อปลาไหมเนี่ย
อืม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  อืม
พ่อกินข้าวกัน
งานเป็นไงมั่งอ่ะ
ก็ดีนะพ่อเขาก็โอเคดีอะ
อืม เออเมื่อเช้าเนี่ยไม่รู้ใครอ่ะโทรมาหาลูกอ่ะ
เอ้าแล้วเขาโทรมาว่าไงพ่อ
โอ้เดี๋ยวเขาโทรมาเองอ่ะ
พ่อ
กิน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 
ลุงหวัดดี เอ้าพี่ทีอะลุง
ไปข้างนอกยังไม่กลับอ่ะ
เอ้าผมโทรบอกให้ลุงบอกพี่ทีแล้วนี่
เฮ้ยไอ้ต๊อดมันทำอะไรวะ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูลงไป
อ่ะโอเคพี่ ไหนบอกไม่อยู่ เออลุงผมมีงานมาให้ดูอะครับ
โอ้ ห่วย
โอ้ยใช่เหรอลุง
อืม
เออว่าไงวะ
เออทีไอ้ต๊อบมันเอาแบบมาให้ดูดูดิว่าห่วยป่ะ
ห่วยวะ
ใช่เหรอพี่ที
เออ
นี่งานกลางภาคผมเลยนะเนี่ย
เฮ้ยงานกลางภาคเลยเหรอ
เฮ้ย ล้อเล่น ทุกอย่างอะดีหมด ผิดตรงที่สเกลมันไม่ตรงเท่านั้นเองแหละ
เออแค่นั้นแหละ
เออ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 นี่ วันหน้าวันหลังเอาว่างๆอะนะมาหาลุงจะติวให้ ดูอย่างทีเนี่ยเป็นไงทุกวันนี้ งานล้นมือ
ครับเพราะสถาปนิกรุ่นเก่า
อื้อหือ ผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เออเออเออ เออเออ
เออ เอาพ่อ ทำอะไรกินอ่ะ
อ้าวลงมาแล้วเหรอ เสร็จพอดีเลยเนี่ยไปนั่งก่อนเดี๋ยวยกไปที่โต๊ะไป
โอเคพ่อ วันนี้พ่อคิดไงเนี่ย ลุกขึ้นมาทำอาหารเอง
โอ้โหก็ลูกอ่ะจะอยู่กับบ้านนาทีพ่อก็ต้อง เอาใจหน่อยสิ
อ๋อ ดูน่ากินดีนะพ่อ
นี่ฝีมือพ่อเลยนะเนี่ย ต้องทำพิเศษให้หน่อย <laughs> เออ ว่าแต่ว่าตอนนี้งานเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ดีพ่อเรื่อยๆ
อืม
พอวันนี้ดีหน่อยเลยหยุด
เออ เอา ชิมดู
ไหนเอามาชิมหน่อยดิ
อืม
อือหือ อร่อยนะพ่อ
เหรอ
ลองชิมดูพ่อ
ได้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 
นี่นี่ อร่อยเลย
โคตรเค็มเลย
<laughs> นี่พ่อใส่น้ำปลาไปเท่าไหร่เนี่ย
อื้อหือ ใส่ไปนิดเดียวเองนะ
อื้อหือ นิดเดียวแล้ว
อืม
เอาไข่เจียวไหมเดี๋ยวมาทำให้
เออเออดีดีไม่ไหวอะหมูผัดน้ำปลาอะไรก็ไม่รู้แย่จริง
งั้นรอแป๊บนึง
ๆเออ
เขาสวยมากนะผมว่า
บ้านอยู่ไกลไหมน้อง
ไม่ไกลค่ะ
แผงนี้ซื้อชีสได้มีรถส่งถึงบ้านนะน้องสนมา
เออกินข้าวไหมเดี๋ยวพ่อไปทำให้กิน
พ่อ
ขอบคุณจ้า
กินไปแล้วไง
สนใจหรือเปล่า
หมูผัดน้ำปลาพ่ออะ
มีทุกวิชาเลย ว่าไงสนใจไหมน้อง
นั่งนั่งพ่อ
ไอ้พวกสนใจอีกหรือเปล่านี่ชีสชุดใหม่ยังออกพิมพ์เสร็จอุ่นๆเลยนะเนี่ยสนใจหรือเปล่า
ไม่แล้วจ้าไม่แล้วพอแล้วจ้าพอแล้วแค่นี้ก็ตื้นตันใจแล้วจ้า
โอ้ยบ้านนอก น้องไปชื่อหรือยัง
ไม่ขอโทษจ้า
เอ้าพ่อ จะไปไหน มันดึกแล้วนะพ่อ ไปขึ้นนอน
อยากกลับบ้าน
ไปพ่อไป ฮัลโหลครับ คุณหมอตาครับ อ๋อครับครับ วันที่19เมษายนนะครับ กี่โมงครับ10 โมงนะครับ โอเคครับได้ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ พ่อ
หืม
หลายแก้วแล้วนะพ่อ พอได้แล้ว
ไหนแก้วที่ไหนอ่ะเพิ่งชงมาเอง
ชงอะไรพ่อ ผมเห็นอยู่นะพ่อ
ไม่กินก็ได้ บ่นเหมือนแม่แกเลยอะ
เออตอดมาอยู่เป็นเพื่อนพ่อกูหน่อยดิ เออเออรีบมานะ ขอบใจมาก
อ้าวพี่ที ลุงสวัสดีครับ
เออไอตอดของในตู้เย็นเนี่ยกินได้นะเว้ยเดี๋ยวกูไปหาลูกค้าแป๊บนึง ฝากพ่อด้วย
สบายมากพี่ที โอ้เสื้อสวยหาสาวปะเนี่ย
ลูกค้าพ่อไปแล้วนะ
เออที่เอาเงินไปใช้ด้วย
ครับ อ๋อมีแล้วพ่อไม่เป็นไร
เออลุง วันเนี้ยผมไปหาอาจารย์มา อาจารย์ไม่ชอบแบบผมเลยอะ
อืม
แก้แล้วแก้อีกนี่ไม่ใช่แบบผมแล้วลุง ผมอยากจะ เก่งกับพิธีบ้างอะลุง
โอ้ เมื่อก่อนนั้นน่ะ ทีฝีมือก็ห่วยพอๆกับแกแหละ ก็ได้ลุงเนี่ยเป็นคนสอนเนี่ย ดูสิตอนนี้เป็นไง ฝีมือ <laughs> เออเออเออนี่นี่ เดี๋ยวลุงจะแบบเอาแบบบ้านที่วาดไว้อะมาให้ดู เออ เออ ตอนนี้นะ ลุงกำลังจะสร้างบ้าน ให้ลูกอยู่ แล้วห้องนอนของลูกอ่ะจะมีระเบียงสวยๆอยู่อันหนึ่ง และภายในห้องเนี่ยนะโอ้โหอากาศจะสดชื่นและจะให้ลูกเนี่ยเดินไปดู วิวสวยๆดีไหม
ดีลุง
เออ
เอ้า
เออ
พี่ทีเอาดีเลย เดี๋ยวผมกลับก่อนนะพี่
เอาเฮ้ยอยู่กินข้าวด้วยกันก่อนดิ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมต้องกลับไปทำงานต่อ
เออเอองั้นเดี๋ยวกูไปส่ง
ลุงผมกลับก่อนครับ
เออเออ
สวัสดีครับ
เออวันนี้อาการพ่อกูเป็นไงบ้างวะ
อืมก็เดิมๆอะพี่ แกก็พูดแต่แบบบ้านที่แกสร้างทั้งวันเลย
อ๋อ
ผมก็นั่งฟังกันเบื่อเลย อ๋อแล้วแกบอกจะสอนวาดแบบก็ยังไม่สอนเลยนะพี่
เอา <laughs> เออเออขอบใจมากที่มาดูแลพ่อแทนกู
เกี่ยวกันไปใจ เรา ที่รัก
พ่อกินข้าวกัน เนี่ยผมซื้อกับข้าวมาเยอะแยะเลย
ยังอิ่มอยู่เลย เพิ่งกินข้าวเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวก่อนแล้วกัน
โอเค ได้ได้ นี่พ่อ นี่ เออพ่อ วันนี้อะผมเอาแบบไปส่งลูกค้ามา ลูกค้าเขายังไม่โอเคเลยอะ งานมันก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะแต่ว่าเขายังให้แก้นู่นเพิ่มนี่อยู่เลย
แกก็วาดระเบียงอ่ะ ใส่ไปสิ เผื่อเขาจะชอบ เหมือนพ่อที่ทำให้แกไง
ไม่เอาหรอกพ่อ เดี๋ยวมันเหมือนห้องผม
เฮ้ย
นั่นแน่
มาถ่ายอะไรเนี่ย
ทำเป็นเขิน
ไปไปไป
เห็นกล้องไม่ได้เลย วาดอะไรอยู่อะพ่อ
เนี่ยแหละแบบบ้านของทีเนี่ยแหละ เนี่ยทีมาเนี่ย พ่อจะให้ดู เนี่ยห้องทีนะเนี่ย ตรงนี้พ่อจะใส่ระเบียงตรงนี้ไป เดี๋ยวดูนะ
โอ้โห
เป็นไง
สวยพ่อโอ้โห โดนโดนโดน
ถูกใจไหมล่ะ
ชอบชอบ
<laughs> ยังไง
โอเคพ่องั้นผมไปนอนก่อนนะ
อืมอืมอืม
โอเคครับอย่านอนดึกอะ
อ่า ที ต่อรูปจิ๊กซอว์เหรอ อ๋อต่อรูปจิ๊กซอว์เหรอคุณแม่ รูปอะไรเหรอ อ๋อ อ่า แล้วรูปไหนไหนไหนให้พ่อดูหน่อยดิฮะ ฮะ <laughs> ต่อสิต่อสิคุณแม่รออยู่สิ นะ อ่าอ่าอ่า ดูดิ
เอาเฮ้ยไอ้ต๊อดฝากพ่อด้วยนะ
ได้พี่ อ้าวลุงสวัสดีครับ
ที เงิน
ถ้าพิธีไม่เอาผมเอาก็ได้ครับลุง โอ้ยลุงแป๊บนึงเหอะงานผมจะเสร็จแล้วแป๊บนึงลุงผมขอแป๊บเดียว โอ้ยลุง งานพังหมดแล้วเนี่ย
อะไรวะ
เอ้ยพี่มาก็ดีแล้ว พ่อพี่จะทำงานผมพังหมดแล้ว
เฮ้ย
ผมกลับก่อนแล้วพี่
เออ พ่อทำงานมาทำไมอ่ะ
เติมระเบียง ที บ้านเสร็จแล้ว
รู้แล้วพ่อแป๊บนึงผมล้างจานอยู่นะ
ห้องทีมีระเบียงด้วย
รู้แล้วพ่อเดี๋ยวไปดูที่ห้องแป๊บนึง เดี๋ยวตามไปนะ ฮัลโหลครับ อ๋อ กำลังแก้แบบอยู่ครับพี่ พี่แต่ว่าผมทำไป70%แล้วนะพี่ พี่ถ้าพี่ทำงั้นผมก็เสียหายดีครับ พี่ พี่
ทีบ้านเสร็จแล้ว
รู้แล้วพ่อแป๊บนึงนะขอคุยงานก่อนแป๊บเดียว
ห้องที่มีระเบียง เนี่ยสวยไหม
พ่อไว้ก่อนนะแป๊บนึงพ่อไปรอที่โต๊ะก่อน
ที ชอบระเบียงที่พ่อวาดไหม
ชอบพ่อแป๊บเดียวแป๊บเดียวคุยงานแป๊บเดียว
เออที ช่วยดูระเบียงพ่อสิวาดให้ลูก
เออพ่อรู้แล้ว นี่แบบบ้านของเราเลิกว่าทีได้ไหมเนี่ย พ่อ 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 พ่อหายไปไหนมาเนี่ย ผมตามหาพ่อทั้งคืนเลยนะ ลุงเนี่ยผมแจ้งตำรวจเลยนะพ่อ พ่อผมขอโทษ พ่อผมขอโทษ
ยาวไป ผมจะถ่ายกับลูกผม
รักเถิด รักให้สมดังใจ รักมั่นไว้ใจเดียว ผูกพันกลมเกลียว เกี่ยวกันไปใจเรา ที่รัก รักเถิด รักให้สมใจปอง รักเพื่อสองใจเรา จะคอยเป็นเงา เฝ้าดูแลเพียงเธอ เสมอ แค่จับมือเธอฉันรู้ทันใด ใจของเธอเคลิ้มสั่น เมื่อมือนั้นเริ่มเย็นเพราะเป็นคลื่นใจ สื่อไปยังรัก รักเธอ